ที่พี่น้องวันนี้ค่อยอยู่ที่บ้านกุตาไกอำเภอนาคูครับ ตอนนี้นี่ กำลังเอ็ดเผือแต่ว่ากลิ่นหอมอีหลีครับ อยู่กับ หมอเบิมครับ นี่ครับ มื้อนี้เอ็ดเอ็ดน้ำมันเผลอนี่นะ
น้ำมันนวด
น้ำมันนวดเนาะ
น้ำมันนวด
อ๋อ
บรรเทาอาการปวดเคล็ดขัดยอกกล้าม
อ๋อครับ ผู้ชมมาเบิ่งด้วยครับนี่ตอนหมอเบิ่มเรากำลังให้เนาะบ้านเฮาฮ้อง กำลังให้ภาษากลางว่ากำลังกรอกเนาะ เรียกว่ากำลังบรรจุเนาะ ในบ้านเฮาฮ้องกำลังให้พี่น้อง ครับ
ง่ายไปพุ่น
ครับอ๋ออันนี้ขั้นตอนที่หนึ่งเนาะ
อันนี้ขั้นตอนที่หนึ่ง
กำลังให้อยู่พี่น้อง โอ้ให้สื่อโคดเด้
ขอบขวด
โอ้นี่แหละครับ เป็นน้ำมันเคล็ดขัดยอกทาถูทาถูพี่น้องเลย นี่แหละครับหอมหอม อืม นี่แหละครับบรรจุแล้วเนาะครับ นี่ครับอาจารย์
อืม
บรรจุแล้วก็ซื้อโคดแนวนี้ครับ ซื้อโคดแนวนี้อ๋อตักเป็นโคด
ทิ้งไว้สามสิบนาทีให้แข็งตัว
อ๋อทิมอะ
จะได้จะได้ตัวนั้น อ่าตัวนั้น
ทิ้งไว้สามสิบนาทีเนาะครับจะได้แข็งตัว อืมนี่แหละครับ ภูมิปัญญาครับภูมิปัญญา วันนี้เราบรรจุโคดแบบนี้แล้วเนาะครับแล้วก็ มา ติด สติกเกอร์บ่ครับโอ้มีแม่นแล้วเหรอมันแข็งโตเนาะ
จ้า
ติดฝาเนาะครับนี่นะอ๋อครับ นี่แหละครับ นอกจากได้คลาย คลายเส้นคลายเมื่อยก็ยัง ได้ความสามัคคีนำครับซอยเดียวครับ
คนละชุด
ครับ
โอ้ยแต่ละชุดบอกอ่ะนักเนาะ
ค่ะ
มันจะง่ายต่อการพก
อืมครับ ถ้าแม่นถ้าแม่นขายนี่โต๊ะโคตรอะไรจักบาทครับอันนี้ อ๋อต้องถามต้องถามอืม
อาจารย์ ถามอาจารย์ ถามอาจารย์
ถามอาจารย์เนาะ
ร้อยห้าสิบ
คนละร้อยห้าสิบเนาะครับอาจารย์นี่แหละครับอ๋อครับ
อยู่ในอยู่ในเน็ตเด้อเพื่อนกันนะเขาใส่แอบเขาขายแอบละสามร้อยห้าสิบห้าร้อย
อ๋อครับอาจารย์
กรุงเทพ อยู่ใน
อ๋อครับ
มันมีส่วนผสมของอะไรบ้างคะอาจารย์
ไม่บอก
มันมีส่วนผสมเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับ
ไม่บอกสูตร
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
สูตรลับ
โอ้ครับ สงสัยเสื้อเบอร์มะขามครับเพราะว่านี่นะเพราะว่าสีสีมันละอืม
มันมันออกเขียวๆอ่ะ
อ๋อเนาะครับ
เปิดร้านก็
วานคอดอ๋อวานคอดเนาะคุณหมอเบิ่มบอกเลยเสือวานคอด
ขี้ผึ้ง
วานคอดขี้เพิงเบอร์มะขามเสื้อกือพร้อมเนาะเป็นโอ้ป่านเอ็ดมัดจุกกันไปอันนั้นแท้เนาะ
มันหอมเพราะอะไรคะอาจารย์
ครับ
หอมเพราะขี้ผึ้ง
หอมพอขี้ผึ้งนะครับ
อืมขี้ผึ้งแท้นะ
หลายเพิ่นบ่สาว
มันคืออโรมาเทอราปีนี่แหละพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องอืม โป๊บ
โอ้ยมันใส่น้อยโพดเบิ้มใส่เต็มเต็มนะ
ครับ
ปากกระได
อันอาจารย์ครับคุณหมอครับผมถามเนี่ยบ้านเฮาเอาไปหุงข้าวเนี่ยมันจะแซ่บอยู่บ่ครับ <laughs> มันจะเย็นอยู่บ่ครับอันนี้นะ
อย่าใช้ภายนอกอย่าใช้ภายนอก
อ๋อสายไฟเนาะเนาะครับ
แก้พวกเคล็ดขัดยอกพวกสะเก็ดเงินพวกผื่น
อ๋อ
โรคผิวหนัง
คัน พวกผื่นคัน
อ๋อครับ
ฟกช้ำดำเขียว ตัวนี้คือมีฐานระเบิดมือปาดปาด
โอ้นี่แหละครับ
แผลพวกที่เป็น
แข็งไหมสาว
ตุ่มคันแบบเนี้ย้น้ำ
โอ ครับ
น้ำหนองคันแบบนี้เนาะ
อ๋อครับ นี่แหละครับภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาโดยระดับ ด็อกเตอร์ครับ
เอาแล้ว
ผสมผสานครับสมุนไพรพื้นบ้านแล้วก็ผสมผสานความหลากหลายของ หลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่รอบตัวเฮาครับ Biodiversity ครับ ความหลากหลายทางชีวภาพพร้อมแล้วครับ ผสมเดียว นี่นะครับนอกจากเราได้น้ำมันแล้วก็ยังได้ความสามัคคีนะครับได้ ฮู้จักเดียวนะครับพี่น้อง ครับ
นั่นแผนกหนึ่ง
อืม อันนี้ เอ็ดเอ็ดยาโนดนะครับยาโนดครับมื้อนี้ขออนุญาต เอฟ ซี เว้าเป็นภาษาภูไทยครับ มาบ้านละลักอายครับลักอาย ลักอายไทยบ้านนะครับโอ้เทดูหลานบ้านกุตะไก
ฝีมือโต๊ะไปเลยนี่เบิ้มมันต้องสดใสสะอาดแน่รอบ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 
ครับ อ๋อ
มันมันเริ่มเซตตัวมันจะแข็งหมดแล้วครับเห็นไหม
เคลียร์ออก
ตัวตัวควัดออกควัดออกควัดออก
อืมควัดออกเริ่มเซตตัว
เดี๋ยวนะครับ มันหายมาปัดมันก่อน
โอ้ควัดออกได้
อันนี้ก็คือขี้ผึ้งมันจะเริ่มกล้ามเนาะภาษา
ครับ
นี่เบิ้ม
บ้านเรา
อ๋อมันเริ่มกล้ามเหรอขี้เพิง
กล้าม
ครับ โอ้ครับ
คือมันมันมันต้องทำให้ทัน
ครับอาจารย์ ครับ โอ้อันนี้ทิมไว้จักนาทีครับอาจารย์ครับ
สามสิบนาที
สามสิบนาทีมัน
อ่า
อ๋อก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
อือฮึ
ขี้ผึ้งต้องเป็นขี้ผึ้งแท้
อ๋อครับสามารถตุ้ยได้เลยนะครับ
อืม
แบบตุ้ยเบาๆเนาะครับ
ครับ
อ๋อ
พวกเคล็ดขัดยอก
ตุ้ยแล้วก็ทา
พวกแผลฟกช้ำพวกไอ้แมลงสัตว์กัดต่อย
อ
พวกสะเก็ดเงิน
ื
แต่
พวก
ม
เพิ่งมาเทนะ
งูสวัดพวกนั้น
เมนเดียวโคตรเห็น
อ๋อครับมีสรรพคุณเนาะครับ
ครับก็มีขี้ผึ้งแท้มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อ๋อ
แล้วก็มีสมุนไพร
ครับ
อืมอันนี้มันแข็งนะสาว
โอ้ขอบคุณครับอันนี้ครับเป็นวาสนาของค่อยได้พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย
เอาเอาเอาควัดลงแม่ตัวนี้มันย้อยได้เนี่ย
นี่ครับ นี่ครับ อาจารย์เพิ่นเฮอแล้วครับอาจารย์เพิ่นเฮอโคตรนึง
จุ่มเลย จุ่มลงไปแล้วเออมันจะ
โอ้ไปทาเมืองสุรินทร์พุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยไปทาอยู่เมืองสุรินทร์พุ่นละ
บอกอะไรแม่มาแต่ไก่เป็นเพื่อ
ครับ โอ้ย เอฟ ซี พี่น้องโตโต้สโนแย้มนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ช่องยูทูบเบอร์อะไรคะ
ครับช่อง YouTube โตโต้สโนแย้มสตูดิโอครับ ครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นี่แหละครับ สุรินทร์ศรีสะเกษครับ มาแต่พุ่นละครับ นี่ครับพี่น้อง ภูมิปัญญาชาวบ้าน อู้สุดยอดเลยครับ อืมอันนี้ก็ เป็นผู้ที่งามที่สุดในบ้านเนอนะครับบ้านเนอ งามสุดเลยนะครับทางบ้านเนอบ้าน หมู่เจ็ดครับ ทางบ้านหมู่สี่พร้อมนะครับ ขออนุญาต เอฟ ซี บอกภาษาผู้ไทย อันนี้แหละคือ mom language ของค่อย ภาษาที่ค่อยเกิดมาเนาะครับ แม่ค่อยสอนเราก็คือภาษานี้แหละภาษาผู้ไทยบ้านกุตะไกครับ สำหรับภาษาผู้ไทยบ้านกุตะไกนี่ก็ละคล้ายๆกับภาษาผู้ไทยทางอำเภอสองดาวครับพี่น้อง ทางสกลนครคือคือเดียว บ้านเฮาเรามีเว้าไม่คือคือกันเด้ คือเดียวบ้านเฮาเราคือเดียวนะครับ